หาม ไผ่พงศธร เข้าโรงพยาบาลด่วนหลังขึ้นเวทีร้องเพลงช่วงเทศกาลสงกรานต์ เป็นอีกคนที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับ ไผ่พงศธร หรือ พงศธรศรีจันทร์ เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งชายชาวไทยสังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์เจ้าของฉายาหนุ่มตามฝันจากบ้านไกล ไผ่พงศธร อยู่ในวงการบันเทิงมาแล้ว สิบแปด ปี อีกทั้งยังเป็นนักฟุตบอลให้กับสโมสรฟุตบอลยโสธร ในไทยลีก สาม และล่าสุดก็ทำเอาชาวเน็ตเป็นห่วง เมื่อหาม ไผ่พงศธร นักร้องลูกทุ่งชื่อดังเข้าโรงพยาบาลด่วน หลังขึ้นเวทีร้องเพลงเทศกาลสงกรานต์ โดยงานนี้ ไผ่พงศธร ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความ ขณะอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นว่า ก่อนขึ้นเวทีแค่สองชั่วโมงอยู่ๆเสียงก็หายไม่บอกไม่กล่าวขึ้นเวทีได้แค่สองเพลงไปต่อไม่ไหว วันนี้ไผ่ต้องกราบขอโทษเจ้าภาพและแฟนเพลงทุกๆคนที่มาให้กำลังใจไผ่หน้าเวทีด้วยครับ เสียงบ่มีแต่กะถ่ายรูปนำกันเอาเนาะ ให้น้องๆรถแห่รันความสนุกต่อครับ ไผ่มาฉีดยาที่โรงพยาบาล ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสู้ๆครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไผ่พงศธร